สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องแฟนเพจทุกท่านนะครับ ผมกิตติฟอร์ดป้ายแดงแต่งจัดเต็มครับเพจที่การันตีว่าโปรโมชั่นดีที่สุดณขณะนี้นะครับ วันนี้ผมก็มาอยู่ที่ฟอร์ดพระนครสาขาเกษตรนวมินทร์ครับ พาแฟนเพจทุกท่านครับมาชมรถที่แต่งรอส่งมอบครับ บอกได้คำเดียวว่าหล่อมากจะเป็นรุ่นไหนเดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะครับ คันนี้นะครับก็จะเป็น WILDTRAK ขับเคลื่อน สี่ ล้อนะครับ ราคาค่าตัวครับ หนึ่งล้านสองแสนหกหมื่นแปดพัน บาทครับ มาพร้อมกับเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ bi-turbo ครับ ให้กำลังแรงม้าอยู่ที่ สองร้อยสิบสาม แรงม้า แรงบิด ห้าร้อย นิวตันเมตร บอกได้คำเดียวว่าแรงมากๆครับ เดี๋ยวเราไปดูชุดแต่งคันนี้ทีละรายการนะครับ ว่าจะมีชุดแต่งอะไรมาฝากแฟนเพจกันบ้างครับ เริ่มจากด้านหน้าก่อนเลยนะครับผม คันนี้นะครับก็จะมาพร้อมกับชุดแต่ง เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ วาย BODYKIT นั่นเองนะครับ ผมสังเกตกระจังหน้า Ford ครับ FORD ครับทำเป็นสีดำตัดขอบเฉดสีด้วยสีขาวครับ ดู match แล้วก็ลงตัวกับรถคันนี้มากๆครับ บนตัวหนังสือ Ford ครับ ก็จะมีไฟ built-in สาม จุดสีส้มแบบนี้ครับ มองแล้วเด่นมากๆนั่นเองนะครับผมกันชนด้านหน้าครับก็อัปเกรดมาใหม่ครับ จะใส่เข้าไปเป็นสไตล์ของ เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ BODYKIT แบบนี้นะครับ ดูใหญ่มากๆนะครับ ผมมาพร้อมกับไฟหรี่ครับ ห้า ดวงแบบนี้เลยนะครับ ผมเพิ่มความโดดเด่นให้กับรถคันนี้นั่นเองนะครับผมเซ็นเซอร์นะครับด้านหน้าครับ หก จุดก็ยังอยู่ครบเช่นเดิมนั่นเองนะครับผมบนฝากระโปรงครับก็ขึ้นรูปใหม่ครับจะเป็นสไตล์ เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ BODYKIT นั่นเองนะครับผมใหญ่มากๆเลยนะผมทำเป็นสี two-tone ครับสีดำตัดกับสีขาวครับดูเท่มากๆเลยก็ว่าได้นะครับผมไฟหน้าครับก็อัปเกรดมาใหม่ครับจะเป็นสไตล์ของ Vland แบบนี้เลยนะครับผมด้านบนจะเป็นไฟสูงด้านล่างจะเป็นไฟต่ำครับมาพร้อมกับไฟเลี้ยวครับผมจะเป็นแบบ แอล อี ดี สีส้มเด่นๆแบบนี้เลยนะครับผมนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูชุดแต่งด้านข้างกันนะครับ ว่าจะมีชุดแต่งอะไรมาฝากแฟนเพจทุกท่านกันบ้างนะครับ ผมมาชมพร้อมๆกันนะครับผมด้านข้างนะครับ ผมเห็นสูงๆขึ้นแบบนี้ครับก็จะยกด้านหน้าขึ้น สาม นิ้วด้านหลัง สอง นิ้วนั่นเองนะครับ ผมปรับเปลี่ยนในส่วนของครับปีกนกปรับองศาครับของ YONG นั่นเองนะครับ ผมเพื่อให้รถไม่เกิดอาการกินหน้ายางนั่นเองครับผมแล้วก็มาพร้อมกับโช้คอัพ สองจุดศูนย์ MonoTube ของ Profender นั่นเองครับพร้อมกับก้อนหนุนหัวโช้คครับทำให้รถคันนี้ยกด้านหน้าขึ้น สาม นิ้วด้านหลัง สอง นิ้วนั่นเองนะครับพร้อมกับตั้งศูนย์ให้คุณลูกค้าเสร็จสรรพไปจากโชว์รูมนั่นเองนะครับผมมาพร้อมกับลายล้อแม็กครับ Oasis ครับทำเป็นสีดำขีบเงินแบบนี้ครับมองแล้วเด่นมากๆนะครับผมมาพร้อมกับยางครับผมยางก็จะเป็นแบรนด์ฮันคุดจะเป็นยางมัทเทเรนนะครับผมก็ซีรีส์เบอร์ยางครับ สามสิบห้าคูณสิบสองจุดห้า อาร์ ยี่สิบ นั่นเองนะครับผมยางประเภทนี้ครับก็เหมาะกับทางที่เป็นทางขรุขระทางตะกรุยโคลนอย่างนี้ก็จะวิ่งได้ดีมากๆนะครับผมแล้วก็ คิ้วล้อด้านข้างครับผมก็จะมาพร้อมกับชุดแต่ง เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ วาย BODYKIT นั่นเองนะครับผมจะเป็นยื่นออกมาแบบนี้สไตล์อเมริกันนะครับผมเพิ่มความเด่นให้กับรถคันนี้นั่นเองครับผมสังเกตมิติรถนะครับผมก็จะล้ำออกมานะครับด้านละประมาณ หก นิ้วนั่นเองนะครับทำให้รถคันนี้มีมิติที่วายขึ้นกว้างขึ้นนั่นเองนะครับผม แล้วก็ครอบแก้มด้านข้างครับผมก็อัปเกรดเป็นแบบสไตล์ครีบฉลามแบบนี้นะครับผมเด่นมากๆเลยนะครับผมกระจกด้านข้างครับก็อัปเกรดเช่นเดียวกันครับจะเป็นกระจกหูช้างแบบนี้เลยนะครับผมก็จะมีสองเลนครับจะเป็น เลนซูมแล้วก็เลนปกตินั่นเองนะครับผมมาพร้อมกับไฟเลี้ยวแบบ แอล อี ดี แบบนี้เลยนะครับผมสีส้มเด่นมากๆนะครับผม แล้วก็บันไดด้านข้างครับก็อัปเกรดเช่นเดียวกันครับผมงานก็จะเป็นของ ที ดับเบิลยู ที ดับเบิลยู ไอ ครับจะเป็นสไตล์ออฟโรดแบบนี้ครับจะเป็นเหล็กทั้งชิ้นเลยนะครับให้ความรู้สึกที่แข็งแกร่งมากๆครับทำให้คุณลูกค้าก้าวขึ้นไปในตัวรถได้อย่างง่ายดายมากยิ่งขึ้นครับกันสาดสี่ชิ้นติดตั้งเรียบร้อยแล้วก็ราวหลังคาก็มาพร้อมกับ WILDTRAK นั่นเองนะครับผมสติกเกอร์นะครับผมก็จะเป็น สีดำนะครับผมจะมีคำว่า Raptor ครับตัดกับรถสีขาวครับดู match แล้วก็ลงตัวกับรถคันนี้มากๆครับตรงกระบะครับคุณลูกค้าก็จะพบกับ roll bar นะครับผมงานก็จะเป็นของ Limitless แบบนี้เลยนะครับผมจะเป็นทรงขาละยาวเป็นเหล็กทั้งชิ้นเลยนะครับผมให้ความรู้สึกที่แข็งแกร่งมากๆครับมาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่สามแล้วก็ไฟ แอล อี ดี นั่นเองนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูชุดแต่งด้านหลังกันนะครับว่าจะมีอะไรมาฝากแฟนเพจทุกท่านกันบ้างนะครับผมกันชนด้านหลังครับก็อัปเกรดมาใหม่ครับงานก็จะเป็นของ GDD ครับจะเป็นแบบ two step ครับทำให้คุณลูกค้าก้าวขึ้นไปในกระบะได้อย่างง่ายดายมากยิ่งขึ้นครับมาพร้อมกับไฟส่องป้ายทะเบียนครับแล้วก็ไฟ แอล อี ดี นั่นเองนะครับผมแล้วก็จะมีห่วงโอเมก้าครับสองห่วงสีแดงใช้สำหรับลากจูงนั่นเองครับเซ็นเซอร์ถอยนะครับก็ยังอยู่ครบสี่จุดแบบนี้เลยนะครับผม แล้วก็จะมีการกระแทกด้านหลังเพิ่มเติมนะครับผมจะเป็นสีดำครับผมตัวหนังสือ Ford เอฟ โอ อาร์ ดี ทำเป็นสีขาวเพื่อให้ match กับรถคันนี้นั่นเองครับผมมาพร้อมกับสปอยเลอร์ด้านหลังแบบนี้เลยนะครับผมแล้วก็จะมีคำว่า Raptor แบบนี้นะครับ แล้วก็ไฟด้านหลังครับก็อัปเกรดเช่นเดียวกันครับก็จะเป็น สไตล์ของ Vland เช่นเดียวกันครับจะมีรูปตัว U แล้วก็เลขศูนย์แบบนี้เลยนะครับผมมาพร้อมกับไฟ แอล อี ดี เป็นไฟเลี้ยวนะครับผมเปิดแล้วสวยงามมากๆครับทำให้คุณปลอดทำให้คุณลูกค้าปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนในยามค่ำคืนนั่นเองนะครับผมเราทราบของแต่งแรบรอบกันเดี๋ยวเราไปดูออปชั่นภายในรถคันนี้นะครับว่าจะมีออปชั่นอะไรมาฝากแฟนเพจทุกท่านกันบ้างครับไปชมพร้อมๆกันนะครับผม ภายในรถคันนี้นะครับก็จะให้เฉดสีที่เป็นสีส้มตัดกับสีดำนะครับผมการเดินด้ายนะครับผมก็จะเป็นสีส้มแบบนี้เลยนะครับผมจะเป็นเบาะหนังครับเก้าอี้ครับก็จะเป็นหรือเบาะนั่งนะครับผมก็จะเป็นปรับด้วยไฟฟ้านั่นเองนะครับผม พวงมาลัยนะครับผมก็จะเป็น power ไฟฟ้าครับเบาและ control ได้ง่ายมากๆนะครับผมมาพร้อมกับปุ่ม multifunction ครับคุณลูกค้าสามารถรับโทรศัพท์ รับรับโทรศัพท์ปรับเครื่องเสียงได้ที่พวงมาลัยนั่นเองครับมาพร้อมกับ Adaptive Cruise Control นั่นเองนะครับผมหน้าจอด้านหน้าครับประกอบด้วยเรือนไมล์แล้วก็หน้าจอแสดงผลสองจอครับคุณลูกค้าสามารถตั้งค่าต่างๆเกี่ยวกับตัวรถได้ที่หน้าจอตรงนี้นะครับผมกระจกมองข้างครับปรับและพับด้วยไฟฟ้าครับระบบไฟหน้านะครับผมก็จะเป็น สองโหมดครับเป็นธรรมดาหรือออโต้ก็ได้คุณลูกค้าก็สามารถเลือกใช้งานได้ครับ หน้าจอเครื่องเล่นครับก็จะเป็น Sync สามไซส์ แปด นิ้วนะครับผมติดตั้งจากโรงงานให้กับคุณลูกค้าเป็นเมนูภาษาไทยง่ายต่อการใช้งานมากๆครับคุณลูกค้าสามารถเชื่อมต่อบลูทูธ Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto ได้ครับมาพร้อมกับระบบสั่งงานด้วยเสียงนั่นเองนะครับเกียร์คันนี้ครับก็จะเป็นเกียร์อัตโนมัติ สิบ สปีด สิบเอ็ด กับเกียร์ถอยนั่นเองนะครับผมหน้าจกนะกระจกหน้าต่างครับ สี่ บานนะครับผมก็จะเป็นไฟฟ้าแล้วแล้วก็จะเป็นออโต้ด้านคนขับนั่นเองครับเราทราบของแต่งเราทราบออปชันเดี๋ยวเราไปดูโปรโมชั่นด้านหน้ากันนะครับว่า WILDTRAK ขับเคลื่อนสี่ล้อคันนี้นะครับผมจะมีโปรโมชั่นอะไรมาฝากแฟนเพจทุกท่านกันบ้างนะครับผมไปชมพร้อมๆกันนะครับผม WILDTRAK นะครับก็จะมีคุณลูกค้าเลือกทั้งหมด ห้า สีดังนี้เลย สีขาวสีดำสีเงิน สีเทาและสีส้มถ้าสีส้มก็เพิ่มอีก หมื่น บาทครับมาพร้อมกับโปรโมชั่นที่สุดพิเศษมากๆนะครับผมเงินเป็นแสนสองแสนไม่ต้องใช้ครับโปรเรานะครับดาวเริ่มต้นเพียง เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับผม ฟังไม่ผิดนะครับ เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทผ่อนก็สบายมากๆครับเพียง หมื่นหกพัน กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับหรือคุณลูกค้าอยากให้แต่งเหมือนคันรีวิวก็ได้นะครับติดต่อเข้ามาหากิตติได้นะครับที่เบอร์โทร ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า ห้า หก สาม สี่ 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 ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า ห้า หก สาม สี่ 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 หรือจะ inbox มาที่เพจกิตติฟอร์ดป้ายแดงแต่งจัดเต็มก็ได้นะครับยินดีต้อนรับคุณลูกค้าทุกๆท่านนะครับผมขอบคุณคุณลูกค้าทุกๆท่านที่เข้ามารับชมนะครับผมชอบให้กดไลค์ถูกใจให้กดแชร์ให้กับกิตติด้วยนะครับเจอกันคลิปต่อไปครับขอบคุณมากครับผม